สวัสดีครับยังคงอยู่ด้วยกันกับผมเช่นเคยเนะฮะชามวาชิรวิทยัคารวิเศษพลฮะแล้วก็คุณป้าอาพร่านทองหรือว่าคุณป้าปูน,นั่นเองสวัสดีครับค่ะคือคุณป้าปูนครับไม่ใช่อะไรเมื่อสักครู่นี้ผมลองเดินเล่นในชุมชนแอบบเห็นแบบเสาโซลาเซลล์หรือว่าเตาอะไรต่างๆนานาเลยรู้สึกว่าเฮ้ยชุมชนแห่งนี้ไม่ธรรมดาแล้วแหละเลยอยากจะขอโฟกัสนิดนึงเลยกันนะฮะเรื่องของพลังงานชุมชนที่นี่มีอะไรบ้างครับก็มันมันเกิดจากมีโฮมสเตย์เนาะตอนนี้ทางกระทรวงพลังงานก็ให้ มหาวิทยาลัยตินประการเนี่ยสำรวจสำรวจแล้วก็ใช้งบประมาณของมหาวิทยาลัยนะคะมาทำโซ่แผงโซลาเซลล์ให้เรารเพราะว่าเห็นว่าเราทำเรื่องท่องเที่ยวแล้วมันอยู่ในที่มืดมืดดไฟไม่มีอ่ะเขาก็ให้ใช้พลังแสงเนี้ยเพื่อเพื่อจะช่วยลดลดพลังงานบ้านเราจะได้รู้จักการใช้พลังงานจาก โซลาเซลล์นะคะแล้วก็เตาเตาเตาที่เราใช้ทำอาหารไปขายตลาดน้ำเนี่ยอย่างทำไข่ปลาหมึกนึ่งไข่ปลาหมึกเนี่ยทีามาย่างด้วยใบตองอะ่ะ<อ>ก็ใช้ให้เตามาทําขนมถ้วยก็ให้เตา,าเตานี้ใช้พลังงานจากอะไรครับาจากแก๊สค่ะแต่จะประหยัดได้หลายเท่า ก็คือนึ่งใช้นานมากเลยแล้วถึงจะหมดถังเพราะว่ามันเป็นเตาพิเศษที่เขาทําขึ้นมาที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมาแหละแล้วก็มาต้มปลาทูต้มเค็มอย่างป้าต้มขายตลาดน้ําเนี่ยก็ใช้ถ่านน้อยประหยัดถ่านอีกไม่มีทั้งประหยัดแก๊สประหยัดถ่านเรียกได้ว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยลดมลภาวะแล้วก็ช่วยเขาเรียกว่าประหยัดทางทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็ประหยัดงบกของเราก็ได้เช่นเดียวกันใช่ไหมครับก็มีพลังงานที่เราจะลดนะนะจะมี ทำขนมอย่างทําขนมแก๊สอ่ะใช้ทำนึงขนมถ้วยเนี่ยก็ใช้เตาแก๊สซึ่งประหยัดพลังงานก็ประหยัดแก๊สครับอันนี้ก็เรื่องลดพลังงานเหมือนกันลดพลังงานใช่ใชลดงบเราเองด้วยเล้วองเี้ตันเอาเข้ามาใหม่ๆแรกๆในคนในชุมชนเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกว่าเฮย มันจะโอเคไหมมีส่วนร่วมยังไงหรือจะตอบโจทย์เขาไหมไม่ไม่ <c oughs> เขาเขามีการวิจัยกันมาแล้วว่าเตาแบบนี้มันจะลดเท่านั้นเท่า,านี้แล้วก็เตาถ่านนี่ถ้าใช้ถ่านมันจะลดเท่านี้เท่านั้นนะะอย่างตอนนี้ตอนนี้ก็อบรมเรื่องการลดพลังงานเหมือนกันคือใช้ถุงผ้าก็าให้เด็กมาสกีนมาสกีนผ้ามาสกินถุงอะ่ะ เรื่องรถเหมือนกันเรียกได้ว่าดีมากๆคือนอกจากจะให้ได้ได้ถุงผ้าไปใช้ประโยชน์แล้วยังเป็นการเหมือนกับปลูกจิตสานึกให้กับเด็กๆด้วยในใชุมชนชเรื่องนี้มีการวางแผนต่อยอดไหมครับอย่างปัจจุบันเห็นได้ครับว่าใช้แต่โฮมสเตย์อาจจะมีต่อยอดว่าคนในชุมชนทุกครัวเรือนหรือว่าอย่างนี้ี่มีโอกาสได้ใช้บ้าง <c oughs> ไหมก็ <c oughs> มีการมีการอะไรมีการประชุมอบรมครับอบรมคนในหมู่บ้านอะ,อะไรเางี้จการดพลังงานถ้าเราใช้เตาไฟฟ้าเนี่ยถ้าเราเสียบใช้ไฟฟ้านี่เหมือนกัน ถ้าเราไม่ถอดปลั๊กเลยเนี่ยมันก็จะเปลืองไฟไปอีกแค่ไหนนะแต่แต่ว่าถ้าในบ้านเราเนี่ยถอดปลั๊กให้หมดก็มีการอบรมอย่างนั้นออลแล้วหม้อหุงข้าวใช้พลังงานเท่าไหร่ทําอะไรได้บ้างอะไรนียมีการอบรมค่ะมันจะลดได้เท่าไหร่รลดได้กี่บาทแล้วก็มีการสํารวจใบเสียค่าไฟาว่ามีการวัดผลด้วยว่าบ้านนี้เสียค่าไฟเท่าไหร่รแล้วก็ไปไปไปเหมือนกับว่ามีรางวัลให้ คือได้เดือนนี้ใช้เท่านี้อีกเดือนหนึ่งได้เท่านั้นก็จะมามาเอาใบข้าไฟเนี่ยมามาลดมามามีกันให้รางวัลกันเขามีกลุ่มเขามีกลุ่มลดพลังงานด้วยสุดยอดมากเรียกได้ว่าเป็นการบริหารจัดการของคนในชุมชนที่ดีมากๆในการที่แบบสร้างนโยบายแล้วก็มีการวัดผลโดยที่ทุกคนรู้สึกว่าเอ้ยมีกําลังใจมีแรงใจในการที่จะร่วมด้วยช่วยกันในการประหยัดพลังงานนะครับ อย่างนี้มีการต่อยอดแบบชุมชนเราประสบความสาเร็จแล้วจะมีการขยับขยายไปชุมชนอื่นๆบ้างไหมครับก็อยากแนะนำมาเนาะอยากแนะนําให้คนอื่นๆเนี่ยเขาเอาอย่างแล้วก็จะได้รู้ว่าเออเราใช้ไฟไปเรื่องเรื่องเงินเรื่องทองอ่ะมันเรื่องสำคัญแล้วก็ได้ประหยัด ประหยัดเงินเราด้วยค่ะสิ่งที่ชอบมากๆเลยคือแบบหลายๆคนหลายๆองค์กรคือพูดบอกว่าเฮ้ยมันประหยัดอย่างงู้อย่างงี้อย่างนั้แต่มันเหมือนกับยังไม่เห็นภาพยังไม่เห็นผลแต่ที่นี่คือวัดเลยว่าเฮ้ยคณใช้พลังงานการเอานานวัตกรรมต่างๆมาใช้เนี่ยมันช่วยในเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายประหยัดพลังงานจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับได้ข่าวว่าจากการใช้นวัตกรรมในการเซฟค่าใช้จ่ายสู่วิถีชีวิตพอเพียงนะฮะจนถึงขนาดได้รับรางวัลจากสมเด็จพระเทพพระรากสุดาสยามบรมราชกุมารีเลยใช่ไหมครับใช่ค่ะปี5 3รางวัลอะไรครับคุ รางวัลเป็นโรคพระราชทานค่ะเป็นโรคพระราชทานของหมู่บ้านยากไหมคะหรือว่ามีกฎเกณฑ์ยังไงก่อนจะได้รางวัลนี้มาโอ้ยต้องผ่านตัวชี้วัดเยอะมากค่ะครับอะไรบ้างครับคือตัวชี้วัดอะไรก็คือต้องมีการออมการออมมีดําเนินการตามเศรษฐกิจพอเพียงอะค่ะ พอเราเหมือนกับเซฟค่าใช้จ่ายในเรื่องของการใช้พลังงานมากขึ้นเราก็มีเงินออมมีการออมมากขึ้น<ม>ก็ถือเป็นหนึ่งในออวิธีการประสบความสำเร็จกับรางวัลน,นี้อน่นเนาะคือพูดถึงเรื่องพลังงานในชุมชนแห่งนี้นะฮะเรียกได้ว่าคือแบบเซไ์ามากคือนอกจากนวัตกรรมทางด้านเทคโนโลยีในการนํามาประหยัดพลังงานแล้วเนี่ยยังเด่นในเรื่องของการน,นํานวัตกรรมความคิดภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ด้วยใช่ไหมครับอย่างอะไรบ้างครับคุณป้าก็อย่างในในใน,ในบ้านเนี่ยค่ะก็ทาน้ําหมัก ทุกบ้านเลยือเป่าหรือว่าเอา่อเป็นเป็นเป็นร้อยครอบครัวเพราะว่า,าทางคือเราได้ภาคีเคร,ครือข่ายนอกจากบางจากบางจากเนี่ยให้ถังครับให้ถังให้น้ําจุลินทาให้อ่ให้น้ำ,นนำตาลจากน้ําตาลมาแล้วก็ให้ชาวบ้านเนี่ยหมักก็คือหมักเศษอาหารนี่แหละแล้วก็เอามารดน้ําต้นไม้เอามาเทใส่ในน้ําไม่ให้น้ําเสียนี่ค่ะก็คือทุกบ้านอ่ะเป็นเป็นคือเขาทำทำ ทำอะไรอ่ะทาเป็นนั่นไวเลยอ่ะเป็นจดบันทึกไว้เลยว่าบ้านไหนบ้านไหนค่ะเนี่ยคือสิ่งที่ผมชอบที่ชุมชนแห่งนี้มากเลยคือนอกจากแบบจะเอาของที่แบบปกติทิ้งเป็นมลภาวะดันกลับเอามาใช้ประโยชน์แล้วก็มีการประเมินผลวัดผลทํางานแบบเป็นระบบแบบนี้นี่เรียนรู้กันนามั้ยครับกับคนในชุมชนก็เขามีการอบรมแล้วก็ยังมีอ่อบ่อบำบัดน้ําเสียก็คือในบ้านเนี่ยอย่างบ้านป้าเนี่ยก็จะมีบ่อบำบัดเวลาเราล้างอะไรใน ในซิงค์อ่ะมันก็จะไหลไปตามท่อก็ไปลงบ่อบําบัดซึ่งซึ่งปล่อยระน้ํามันจะดันน้ําที่ออกไปอ่ะเอาน้ําเสียคือมีมีมีอะไรนะมีฐานมีอะไรไว้ในน้ำนั่นแหละแล้วก็ล้าง่ายเลยใช่ไม่ต้องใช้อะไรแพงวุ่นวายใช่ทรับยากร เทลงไปแม่น้ําเพราะฉะนั้นน้ำในแม่น้ําก็จะมีเสียดีมากเลยเป็นอย่างนั้นจัดน,นะฮะเรียกได้ว่าสุดยอดามากๆกับการใช้พลังงานในชุมชนนะฮะคุ้มค่ามากจริงๆเลยนะฮะแล้วก็ยังมีการในเรื่องของการปลูกจิตสำนึกให้กับเยาวชนด้วยมีโครงการอบรมต่างๆนะฮะ,ะ,ฮะแล้วก็ตัวคนในชุมชนเองก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับาถามว่ามีมันก็ต้องมีแหละอย่างเช่นแบบคนในชุมชนกับนวัตกรรมใหม่ๆอย่างเงี้ยบางคนก็ยากไหมบางคนก็ไม่ไม่อยากทําแต่ว่าเราบอกว่าเราก็ต้องแนะนาไงว่าทําแล้วมันดีนะ ทำแล้วมันทําให้สิ่งแวดล้อมดีอ่าอ,อ,อย่างเรื่องเรื่องการหมัดน้ําเสียเนี่ยก็ทำให้สิ่งแวดล้อมดีแล้วก็น้ําจุลินทรีย์ก็มีประโยชน์อ่ใช้ได้สารพัดนะ,อะเอามาลดน้ําต้นไม้ผสมเนี่ยต้นไม้ก็ทําให้ดินน่ยดินในกระถางน่ถ้าเราปลูกในกระถางนะดินก็จะร่วนมันไม่แข็งถ้าเราจะเห็นเห็นไหมปลูกต้นไม้ในกระถางเนี่ย ปลูกดน้ำไปนานๆถ้าเราไม่ใส่อะไรเลยดินแข็งใช่เป็นก้อนเลยผมเนี่ยปลูกอะไรตายไปต้องเอายูรินซินน้ำยูรินซินเขาก็จะช่วยนะฮะอย่างนี้อยากจะให้ฝากถึงชุมชนอื่นๆบ้างแล้วกันนะับว่าเฮ้ยอยากจะทําอย่างนี้บ้างอ่ะจะเริ่มยังไงดีบางคนเขาไม่รู้อ่ะคก็ร่วมมือร่วมใจนะร่วมมือร่วมใจแล้วก็ช่วยกันทำะค่วยนทาง่ายๆเลยนะคะ เป็นความสัคคีของคนในชุมชนเองนั่นเองนะฮะแล้วก็ต้องฝากถึงทุกคนด้วยทุกวันนี้คือเหมือนกับประชากรเพิ่มมากขึ้นทุกวันนะคุณป้านเนาะโลกเราก็เริ่มที่จะซุดโสม <c oughs> เพราะว่าจากการที่เราดึงทรัพยากรต่างๆมาใช้นะฮะ <c oughs> และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิถีในการรักโลกนะฮะรักษาโลกของเราไว้สู่ชั่วลูกชั่วหลานเราอย่างยั่งยืนนั่นเองวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณป้ามากเลยนะครับ <c oughs> ในการให้ความรู้แล้วก็ ให้แนวทางในการปฏิบัติสู่เขาเรียกว่ายัางไงเป็นชุมชนต้นแบบให้กับชุมชนอื่นๆด้วยนะฮะและแน่นอนครับว่าเรื่องราวของธรรมชาติต้นไม้หรือแม้กระทั่งป่านะฮะก็เป็นส่วนหนึ่งในการดําเนินชีวิตวิถีของเรานะฮะแต่จะมีเรื่องราวดีๆอะไรยังไงนั้นก็ต้องติดตามในตอนหน้าเลยครับ